สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาเก็บข่าวขึ้นฟีดของแพลตฟอร์ม 163.com กันค่ะ เป็นประเด็นเหตุการณ์นะคะ ตัดริบบิ้นของคุณหลี่ไน่เหวินซึ่งเป็นดาราอาวุโสท่านหนึ่งนะคะ ก็เขาบอกว่าช่วยเพิ่มชื่อเสียงให้กับจ้าวลู่ซือได้จริงหรือนะคะ เอ๊ะมาโยงกับจ้าวลู่ซือได้อย่างไรนะคะมิน่าล่ะมันถึงขึ้นฟีดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันค่ะ ผู้ที่เป็นบล็อกเกอร์นะคะ เขียนข่าวเรื่องนี้ก็คือเมิ่งเจียนั่นเองค่ะคุณรู้หรือไม่ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล การให้คุณค่าทางอารมณ์แก่กันอย่างเพียงพอ แม้ว่าบางคนนั้นอาจคิดว่าเป็นการประจบสอพอ แต่ว่าแท้จริงแล้วมันเป็นส่วนสำคัญของการสื่อสารในชีวิตประจำวัน เมื่อเร็วๆนี้เหตุการณ์ตัดริบบิ้นได้ก่อให้เกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่ขึ้นมานำไปสู่การเพิ่มพูนชื่อเสียงของจ้าวลู่ซืออย่างไม่คาดคิดเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับการตัดริบบิ้นก่อนอื่นเรามาพูดถึงการตัดริบบิ้นกันก่อน จริงๆแล้วการตัดริบบิ้นไม่ได้ช่วยอะไรมากนักต่อการดำเนินงานของบริษัทหรือแบรนด์ และอาจทำให้รู้สึกเหมือนเป็นการสิ้นเปลืองเงิน แล้วทำไมผู้คนยังคงมีความสุขที่จะต้องทำพิธีตัดริบบิ้นเล่าในมุมมองของประเพณีที่เกิดขึ้น การตัดริบบิ้นเนี้ยเรียกว่าการขอโชคลาภซึ่งหมายถึงการดำเนินงานที่ราบรื่นในอนาคตนั่นเองในมุมมองทางธุรกิจ พิธีตัดริบบิ้นเปรียบเสมือนการแสดงต่อสาธารณะของบริษัท แสดงให้เห็นถึงจุดแข็งของบริษัท ดังนั้นเนี่ยหลายบริษัทจึงเชิญคนดังมาร่วมพิธีตัดริบบิ้น หากงานดำเนินไปด้วยดีก็เปรียบเสมือนน้ำตาลเคลือบหน้าเค้กเอาไว้ แต่หากงานผิดพลาดก็อาจจะกลายเป็นหายนะได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้บริหารที่เชื่อในเรื่องฮวงจุ้ยแล้วก็ศาสตร์แห่งตัวเลข เมื่อไม่นานมานี้พิธีตัดริบบิ้นกลับล้มเหลว นี่คือกรณีของหลี่ไน่เหวิน หลี่ไน่เหวินนั้นได้รับเชิญให้เข้าร่วมพิธีตัดริบบิ้นของบริษัทแห่งหนึ่งฉันก็คือบล็อกเกอร์เมิงเจียเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าฉันน่ะได้ยินมาว่าเขาเป็นหนึ่งในทูตของบริษัทนี้ด้วยนะ ในวันงานเนี่ยบริษัทได้จัดที่นั่งที่โดดเด่นตรงกลางให้เขาเพื่อเป็นการแสดงความเคารพทำให้เขาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางด้วย แต่ในช่วงเริ่มต้นของงานเนี่ยหลี่ไน่เหวินกลับเกิดอาการลังเลขึ้นมาหลายคนกำลังตัดริบบิ้นด้วยกัน แล้วก็เมื่อการนับถอยหลังสิ้นสุดลง ทุกคนก็เริ่มตัดริบบิ้น แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างหลี่ไน่เหวินดูเหมือนจะวอกแวก และตามหลังคนอื่นอยู่หนึ่งก้าว ซึ่งไม่ใช่สัญญาณที่ดีมาตั้งแต่แรก ถ้าเขาตัดเสร็จเร็วก็คงไม่มีใครสนใจ แต่การกระทำสองอย่างถัดมาของเขาทำให้ทุกคนที่อยู่ในงานหวาดกลัวหลี่ไน่เหวินดูพยายามอย่างมากขณะตัดริบบิ้น พยายามหลายครั้งกว่าจะตัดได้สำเร็จ โดยทั่วไปแล้วเพื่อให้งานราบรื่น กรรไกรจะถูกจัดเตรียมอย่างระมัดระวัง ต้องไม่ใช่แบบทื่อๆ เพราะพนักงานกลัวว่าจะเป็นถูกหักโบนัสหรือแม้แต่การตกงานได้ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าหลี่ไน่เหวินขาดประสบการณ์หรือว่าประมาทเลินเล่อแม้จะตื่นตระหนกหรือพยายามตั้งสติ การแก้ไขสถานการณ์ก็เป็นเรื่องยาก ที่แย่ไปกว่านั้นหลังจากพิธีตัดริบบิ้น หลี่ไน่เหวินกลับโยนริบบิ้นลงพื้น พร้อมรอยยิ้มโดยไม่ใส่ใจทำให้แฟนๆและผู้คนที่เดินผ่านไปมารู้สึกท้อแท้และตะโกนว่ามีปัญหาแล้ว ต้องใช้ CEO อีกคนรีบเก็บมันขึ้นมาทันที CEO ของบริษัทคงโกรธมาก ถึงแม้เขานั้นจะไม่ได้ตำหนิหลี่ไน่เหวินโดยตรง แต่ความร่วมมือในอนาคตก็อาจตกอยู่ในความเสี่ยง เพราะหากบริษัทนี้จัดพิธีตัดริบบิ้น งานนี้ต้องถือเป็นงานสำคัญมาก ไม่เช่นนั้นพวกเขาคงไม่เลือกเวลา และทุ่มเงินมหาศาลเชิญคนดังมาร่วมงานแบบนี้ ฉันก็คือบล็อกเกอร์ค่ะ ฉันได้ยินมาว่าบริษัทนี้ชื่อว่าเป่าซินเหวินนะคะ และเจ้าของก็มาจากเจ๋อเจียง ซึ่งพิถีพิถันกับพิธีกรรมและฤกษ์ยามเหล่านี้เป็นอย่างมาก ฉันมั่นใจว่าเจ้านายนั้นจะต้องโกรธมากเมื่อกลับไปนะคะ บางคนอาจจะปกป้องหลี่ไน่เหวินด้วยการบอกว่าเขาคงไม่เข้าใจกฎ แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัว คนดังที่ได้รับค่าจ้างให้เข้าร่วมงานควรทำความเข้าใจขั้นตอนต่างๆล่วงหน้า หากไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามพนักงานที่หน้างานได้ ซึ่งพวกเขาจะอธิบายอย่างใจเย็น เป็นไปได้ว่าพนักงานก็อธิบายข้อควรระวังก่อนเข้างานเช่นกัน แต่เขาคงไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้ คนดังทุกคนประมาทกันหมดจริงหรือ จริงๆแล้วมีหลายงานที่เชิญคนดังมาตัดริบบิ้น บางคนก็จริงจัง บางคนก็ไม่จริงจัง จ้าวลู่ซือเป็นหนึ่งในคนที่จริงจังกับเรื่องนี้มาก การแสดงออกอย่างสมบูรณ์แบบของจ้าวลู่ซือ เนื่องจากวิธีการของหลี่ไน่เหวินไม่ถูกต้อง และวิธีตัดริบบิ้นที่ถูกต้องคืออะไรล่ะ ขั้นแรกในการตัดริบบิ้นด้วยการลากเส้นเพียงครั้งเดียว เนื่องจากกรรไกรมีความคม ก็เพียงแค่เปิดใบมีดเบาๆแล้วก็ดันไปข้างหน้า ประการที่2หลังจากตัดริบบิ้นแล้วอย่าทิ้งหรือซ่อนไว้ จับริบบิ้นไว้จนกว่าพนักงานจะมารับและเก็บไป แล้วนำกรรไกรไปคืนให้กับคนที่ตัด ข้อดีอีกอย่างคือริบบิ้นที่ตัดแล้วมักจะมีโลโก้ของแบรนด์ติดอยู่เต็มไปหมด การจัดแสดงแล้วก็โฆษณาริบบิ้นก็จะเป็นวิธีที่ดีในการโปรโมทแบรนด์เช่นกัน การจัดการเรื่องนี้ของจ้าวลู่ซือในพิธีตัดริบบิ้นได้รับคะแนนเต็ม วิดีโอที่ชาวเน็ตบันทึกไว้เผยแพร่ให้เห็นว่าก่อนตัดริบบิ้น จ้าวลู่ซือได้ซักถามอย่างละเอียดถึงขั้นตอนการตัดอย่างละเอียด พร้อมอธิบายตำแหน่งและขั้นตอนการตัดอย่างละเอียด นี่คือเอกลักษณ์ของคนดังผู้ทุ่มเท หลังจากตัดแล้วจ้าวลู่ซือก็เต้นรำพร้อมกับริบบิ้นและถือไว้ตรงหน้าราวกับเป็นการโฆษณาที่สมบูรณ์แบบ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเธอคืนริบบิ้นและกรรไกร เธอกลับหันใบมีดเข้าหาตัวเอง ช่างเป็นมารยาทที่งดงามเสียจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่รู้ว่าจ้าวลู่ซือกำลังตัดริบบิ้นให้กับแบรนด์หมีที่เธอนั้นโฆษณาให้ ทุกคนก็เริ่มให้ความสนใจ ซึ่งดึงดูดผู้คนให้เข้ามาที่แบรนด์นี้เป็นจำนวนมาก หลายคนคงนึกภาพไม่ออกว่าแบรนด์นี้คงดีใจมากที่ได้รู้ถึงการกระทำและความสำเร็จของจ้าวลู่ซือ ในตอนแรกวิดีโอตัดริบบิ้นของจ้าวลู่ซือไม่ได้ดึงดูดความสนใจมากนัก แต่หลังจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นของหลี่ไน่เหวิน การเปรียบเทียบระหว่างวิดีโอของทั้งคู่ กลับทำให้จ้าวลู่ซือโด่งดังขึ้นมา การเปรียบเทียบกันนั้นไม่ใช่เรื่องเสียหาย เมื่อมองย้อนกลับไปถึงการตัดริบบิ้นครั้งก่อนๆของจ้าวลู่ซือ แต่ละครั้งเธอก็ล้วนทำอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างแท้จริง หลังจากเหตุการณ์ของหลี่ไน่เหวิน แบรนด์ต่างๆจะต้องเลือกสรรคนดังให้เข้ามาร่วมงานตัดริบบิ้นให้มากขึ้น จบเนื้อความข่าวนะคะเพื่อนๆ คนไทยคุ้นเคยกับคุณหลี่ไน่เหวินไหมเอ่ยนะคะ คุณหลี่ไน่เหวินเนี่ยแอดวานเสริมให้เขาเป็นดาราเนาะอาวุโสแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เขามีผลงานที่โด่งดังมากนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง 731 ค่ะ หน่วย 731 แอดวานเล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วตั้ง2คลิปเนี่ยเพื่อนๆไปตามฟังกันด้วยนะคะ ตอนนี้ที่จีนเขากำลังแบบอินแล้วก็ฮิตมากเลยนะคะ เป็นเรื่องราวที่ญี่ปุ่นน่ะเข้ามาในประเทศเขาเนาะในช่วงแบบ 19 นู่นเลย คือย้อนกลับไป 19 แบบ 40 อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็มีพวกญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็มาตั้งหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานวิทยาศาสตร์ห้องทดลองแลบใต้ดินนะคะ เพื่อจะมาสร้างมนุษย์ชีวภาพ แล้วเขาก็เอาคนจีนนะคะ หลายๆเพศหลายๆวัยเลยตั้งแต่เด็ก และแม้กระทั่งเด็กทารกอะไรเงี้ยก็เอามาใช้ในการทดลองด้วยนะคะ โอ้โห บอกได้เลย เรื่องนี้คงจะสร้างความเกลียดชังเข้ากระดูกดำเหมือนเดิม ให้กับชาวจีนที่มีความรู้สึกแบบไม่ชอบญี่ปุ่นเลย ญี่ปุ่นมันโคตรๆอะไรเงี้ย เข้าใจประเทศเขาเลยนะคะ เขาชอบสร้าง หนังหรือว่าซีรีส์อะไรก็ตามที่มาย้ำเตือนในอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้เขาก็เลยดังมากนะคะสำหรับคุณหลี่ไน่เหวินค่ะ แต่เขาก็เป็นดาราอาวุโสแล้วเนาะ ส่วนน้องเจ้าลู่ซือของพวกเราก็น้องเขาก็ใส่ใจเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นการจับแพะชนแกะเนาะเอามาเข้าคู่กันแล้วก็เปรียบเทียบเรื่องโน้นเรื่องนี้ของสื่อบันเทิงนั่นแหละ คนเขาชอบอ่านกันนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ข่าวแบบเนี้ยเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ ก็จะโดนขึ้นฟีดอยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งของเจ้ารู้สึกนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวอื่นๆกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ